เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน หากคุณฝันว่าเห็นกบหรือฝันว่าได้จับกบทำนายว่าเป็นเรื่องที่ดีและเป็นมงคลอย่างยิ่ง คุณจะมีโชคมีลาภเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือการค้าขาย รวมถึงมีดวงโชคลาภในการเสี่ยงโชค คุณและคนในครอบครัวจะมีชีวิตที่ดีและมีความสุข ความรักคนโสดในช่วงนี้คุณจะโชคดีในเรื่องความรัก มีโอกาสจะได้พบรักกับคนที่คุณนึกไม่ถึง ส่วนคนมีคู่จะรักกันหวานชื่น และจะได้รับการเอาใจใส่ดูแลกันเป็นอย่างดี ไม่มีอะไรต้องกังวล คู่รักที่คบกันมานานอีกไม่นานอาจจะมีข่าวดี ดวงการเงินการงานการเงินหากคุณมีปัญหาหรือติดขัด ไม่นานจะมีคนที่ดีเข้ามาช่วยเหลือคุณ ช่วงนี้คุณจะมีโชคลาภในการเสี่ยงโชค ด้านการงานคุณจะได้พบปะผู้คนและเพื่อนใหม่ที่นิสัยดี ระยะนี้ดวงเรื่องการงานและการค้าขายถือว่าดีมาก หากใครคิดจะลงทุนทำอะไรในช่วงนี้ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีสุดๆ เพราะมีโอกาสจะได้กำไรงาม เลขมงคลให้โชค 11 14 19 และ 119 ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละ2ครั้งหรือ3ครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ